สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการวิเคราะห์ถดถอยพหุนะครับ หรือ multiple regression นะครับ ในส่วนนี้เราจะ กล่าวถึงแนวคิดเบื้องต้นของการวิเคราะห์ถดถอยพหุครับ การวิเคราะห์ถดถอยพหุนะครับ ถือเป็นสถิติเพื่อการทำนาย และเป็นส่วนขยายของการวิเคราะห์ถดถอยอย่างง่ายนะครับ หรือ simple regression นะครับ ในประเด็นที่จะต้องคำนึงถึงของการวิเคราะห์ถดถอยพหุนะครับ ก็คือจำนวนตัวแปรอิสระที่นำเข้าสู่สมการนะครับ ซึ่งในการวิเคราะห์ถดถอยอย่างง่ายจะมีเพียงแค่ตัวแปรอิสระเพียงตัวเดียวนะครับ แต่ในการวิเคราะห์ถดถอยพหุนะครับจำนวนตัวแปรอิสระเข้าสู่สมการจะมีมากกว่า 1 ตัวแปรนะครับ ดังนั้น จำนวนตัวแปรเองที่เข้าสู่สมการก็จะมีผลนะครับว่า จำนวนตัวแปรที่เข้ามานะครับ มันมีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนในการ ช่วยทำนายตัวแปร ตามนะครับ ประเด็นต่อมาก็คือเมื่อมีตัวแปรอิสระเพิ่มมากขึ้นนะครับ อิทธิพลระหว่างตัวแปรอิสระก็จะมี มากขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งจะเป็นต้อง คำนึงถึงอิทธิพลระหว่างตัวแปรอิสระนะครับ ถ้าหากมีความสัมพันธ์ในระหว่างตัวแปรอิสระสูง ก็จะเกิดปัญหา multicollinearity นะครับ สำหรับอุดมคติแล้วนะครับ ตัวแปรอิสระ ควรจะมีความสัมพันธ์กับตัวแปรตามสูงๆ แต่มีความสัมพันธ์กันเองต่ำนะครับ ในการวิเคราะห์ถดถอยพหุเองนะครับ ควรจะต้องทำการตรวจสอบข้อมูลก่อนการวิเคราะห์นะครับ เช่น การใช้ scatter plot ตรวจสอบรายคู่ การใช้ correlation การใช้ simple regression และก็การใช้ collinearity ตรวจสอบนะครับ ก็คือตรวจสอบความสัมพันธ์เชิงเส้นโค้งนะครับ สำหรับข้อตกลงหรือเงื่อนไขในการวิเคราะห์ถดถอยนะครับ จะมีเงื่อนไขอยู่ประมาณ 5 ข้อนะครับ ข้อที่ 1 ตัวอย่างต้องเป็นตัวแทนของประชากร หรือถูกเลือกตามโอกาสความน่าจะเป็น 2. ตัวแปรอิสระและตัวแปรตามต้องเป็น นะครับ ความสัมพันธ์อย่างมีเหตุผล และมีความสัมพันธ์เชิงเส้นตรงนะครับ 3. ความคลาดเคลื่อนมีการกระจายตัวแบบปกติ 4. ความคลาดเคลื่อนกระจายตัวแบบอิสระปราศจากอิทธิพลใดๆ ตัวแปร x ไม่มีอิทธิพลนะครับ หรือไม่มีอิทธิพลต่อขนาดและทิศทางของความคลาดเคลื่อน ความคลาดเคลื่อนในช่วงเวลาหนึ่งนะครับ ไม่มีผลต่อความคลาดเคลื่อนในช่วงเวลาอื่นๆ และ ไม่มีความสัมพันธ์กันสูงหรือสมบูรณ์ในกลุ่มตัวแปรอิสระทั้งหลายนะครับ ในกรณีที่เป็นการวิจัยเชิงทดลองนะครับ ก็จะไม่อยู่ในเงื่อนไข ข้อตกลงนี้นะครับ เพราะว่า ในการวิเคราะห์ถดถอยพหุเองก็ ถูกนำไปใช้ในการวิจัยเชิงทดลองนะครับ ก็คือตัวแปร x ก็จะเป็นตัวแปรที่ใช้ทำนายหรือเป็นตัวแปรจัดกระทำนะครับ ในการ วิเคราะห์ข้อมูล นะครับ มาดูการเปรียบเทียบการถดถอยอย่างง่ายกับการถดถอยพหุนะครับ การถดถอยอย่างง่ายเป็นการวิเคราะห์ตัวแปรอิสระ 1 ตัวกับตัวแปรตาม 1 ตัวนะครับ อย่างตัวอย่างนะครับ เราใช้ตัวแปรส่วนสูงทำนายน้ำหนัก ในขณะเดียวกันนะครับ ในการวิเคราะห์พหุถดถอยหรือ multiple regression เราจะใช้ตัวแปรอิสระหลาย ๆ ตัวมาทำนายตัวแปรตาม 1 ตัวนะครับ ดังตัวอย่างที่เห็นนะครับ ในการวิเคราะห์พหุถดถอยเองสามารถมีตัวแปรอิสระได้มากกว่า 4 ตัวนะครับ ซึ่งก็แล้วแต่ ผู้วิจัยนะครับ มาดูตัวอย่างนะครับในการ อธิบายนะครับ ตัวแปรอิสระ 1 ตัวนะครับ เช่นตัวแปรส่วนสูงสามารถอธิบายน้ำหนักได้ 27% นะครับ ซึ่งจะเห็นว่า เมื่อวิเคราะห์สหสัมพันธ์แล้ว ส่วนสูงกับน้ำหนักก็มีความสัมพันธ์กันเชิงบวก แล้วก็ significant ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใช้ การวิเคราะห์ถดถอยก็สามารถอธิบายได้ 27.7% นะครับ แล้วก็จะพบว่าอีกราวๆ 72.3% เป็นอิทธิพลจากตัวแปรอื่นๆนะครับ ที่อธิบายถึงความแปรปรวนของน้ำหนักได้นะครับ มาดูปัจจัยเพศบ้างนะครับ เราก็เห็นว่าเพศอธิบายน้ำหนักได้ 20% นะครับ ซึ่ง เราก็จะพบว่านะครับเพศก็สามารถทำนายน้ำหนักได้เช่นกันนะครับ เพศชายอาจจะมีน้ำหนักมากกว่าเพศหญิงนะครับ เป็นต้นนะครับ หรือการประเมินรูปร่างตนเองก็สามารถอธิบายน้ำหนักได้ 10% นะครับ ซึ่ง การประเมินรูปร่างตนเองนะครับ ก็จะมีการประเมินรูปร่างผอมนะครับ สมส่วนและก็อ้วนนะครับ ก็สามารถทำนายน้ำหนักได้นะครับ เราจะเห็นว่านะครับตัวแปรแต่ละตัวสามารถทำนายน้ำหนักได้นะครับ แตกต่างกันไป เช่น ส่วนสูงทำนายน้ำหนักได้ 27% เพศสามารถทำนายน้ำหนักได้ 20% รูปร่างสามารถทำนายน้ำหนักได้ 10% นะครับ แล้วก็ตัวแปรอื่นก็อาจจะทำนายได้ตามแต่ละความสามารถของตัวแปรนะครับ ถ้าเกิดเอาตัวแปรหลาย ๆ ตัวมาช่วยกันทำนายนะครับ ดังนั้น ความสามารถในการอธิบายก็น่าจะเพิ่มขึ้นนะครับ นี่คือประเด็นที่จะนำไปสู่การวิเคราะห์พหุถดถอยนะครับ เมื่อนำตัวแปรอิสระหลาย ๆ ตัวมาช่วยกันอธิบายนะครับ ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น เช่น ตัวแปรอิสระมีมากขึ้น ก็มีอิทธิพลระหว่างตัวแปรอิสระกันเองนะครับ เช่น ส่วนสูงกับเพศนะครับ เพศหญิงน่าจะมีส่วนสูงน้อยกว่าเพศชาย ในขณะเดียวกันเป็นครับ รูปร่างเองก็เช่นเดียวกันนะครับ รูปร่างสูงนะครับ หรือรูปร่างผอม รูปร่างอ้วนนะครับ ก็จะมีส่วนสูงต่างกันไป เช่น ถ้าตัวสูงสูงมาก รูปร่างก็อาจจะผอม ถ้าตัวเตี้ยนะครับ หรือตัวสูงน้อย รูปร่างก็อาจจะอ้วนเป็นต้นนะครับ ดังนั้นอิทธิพลระหว่างตัวแปรอิสระก็มีเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าหากตัวแปรอิสระเองมีอิทธิพลกันมากนะครับ ก็จะเกิดปัญหา multicollinearity ในสมการนะครับ ทีนี้นะครับในการดูตัวแปรอิสระนะครับ มีจำนวนตัวแปรอิสระมากน้อยเพียงใดที่จะเหมาะสมนะครับ ถ้ามีตัวแปรอิสระมากไปจะเกิดปัญหา overfitting หรือไม่นะครับ ปัญหา overfitting ก็คือจำนวนตัวแปรอิสระมีมากเกินไปนะครับ แล้วก็ไม่ ช่วยในการอธิบายนะครับ เมื่อเพิ่มตัวแปรอิสระเข้าไป ไม่สามารถเพิ่มพลังในการทำนายมากขึ้นได้นะครับ ก็ถือว่า ตัวแปรนั้นไม่มีความหมายหรือเกินนะครับ เกินความต้องการนะครับ ในการที่จะระบุว่าจำนวนตัวแปรอิสระมากน้อยเท่าไหร่นะครับ เหมาะสมนะครับ เราก็อาจจะ ใช้การทบทวนวรรณกรรมดูนะครับ ว่ามีประเด็นหรือตัวแปรที่เกี่ยวข้องที่เราสนใจมากน้อยแค่ไหนนะครับ เราก็เลือกตัวแปรที่ น่าสนใจหรือ มีความสัมพันธ์นะครับราวๆ 7-8 ตัวแปรนะครับ ไม่จำเป็นต้องเยอะนะครับ เพราะว่าเราจะเน้นที่ความสามารถในการอธิบายมากกว่านะครับ ว่าตัวแปรอิสระสามารถอธิบายตัวแปรตามได้ โดยเฉพาะตัวแปรที่เราสนใจนะครับ เมื่อได้ตัวแปรแล้วนะครับ เราก็มาทำการคัดเลือกตัวแปรอิสระนะครับ ในกรณีที่มันมีความสัมพันธ์กันเองสูงนะครับ ต้องเลือกว่าตัวแปรหนึ่งนะครับหรือจะเลือก ตัวแปรใดตัวแปรหนึ่งนั้นนะครับ ก็ต้องดูว่าตัวแปรอิสระนะครับสามารถช่วยทำนายได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ จากนั้นก็มาใช้ตัวแปรอิสระนะครับ ทุกตัวมาช่วยกันทำนาย วิธีนี้จะเป็นวิธีการ enter นะครับ ก็คือนำตัวแปรทุกตัวเข้ามาวิเคราะห์นะครับ ถ้าหากตัวแปรไม่ sig นะครับ แล้วเพิ่มพลังทำนาย เราก็จะยังคงเก็บไว้ในสมการนะครับ แต่ถ้าหากตัวแปรใดไม่ sig และไม่เพิ่มพลังทำนายนะครับคำว่าไม่เพิ่มพลังทำนายก็คือไม่เพิ่ม r square นะครับ คือเมื่อใส่ตัวแปรนี้เข้าไปแล้ว แม้ว่าตัวแปรไม่ sig แต่สามารถเพิ่ม r square ได้นะครับ เราก็ควรจะเก็บเอาไว้นะครับในการ ใช้ทำนายตัวแปรตามนะครับ แต่ถ้าเกิดตัวแปรนั้นไม่ sig และก็ไม่เพิ่มพลังทำนายนะครับ คือไม่ sig และไม่เพิ่ม r square ก็ควรตัดตัวแปรนั้นออกจากสมการเพื่อให้สมการกระชับขึ้นนะครับ ตัวต่อมานะครับ เราอาจจะใช้การเลือกตัวแปรอิสระที่ดีที่สุดในการทำนายด้วยวิธี stepwise ก็ได้นะครับ วิธี stepwise จะเป็นการ ให้โปรแกรมช่วยเลือกตัวแปรหรือตัวทำนายที่ดีที่สุดนะครับ โดยพิจารณาจากค่าเบต้านะครับ หรือค่า standard coefficient นะครับ มาใช้ในการทำนายนะครับ สำหรับปัญหาเรื่อง multicollinearity หรือการป้องกันปัญหา multicollinearity นะครับ ก็จะแยกผมจะแยกเป็น 2 วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือการวิเคราะห์ด้วยวิธีการ enter นะครับ ในการวิเคราะห์ด้วยวิธีการ enter จะต้องใช้ ทักษะพอสมควรในการ แก้ปัญหา multicollinearity นะครับ ก็คือจะต้องมีการทดสอบสายสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรนะครับ หรือ correlation test ก่อนนะครับว่า ถ้าหากความสัมพันธ์ในระหว่างตัวแปรอิสระเองนะครับมีค่าไม่เกิน 0.75 นะครับก็จะไม่มีปัญหานะครับสามารถวิเคราะห์ได้ แต่ถ้าเกิดคู่ไหนมีค่า R สูงนะครับเกินกว่า 0.75 นะครับเราจะต้องตัดสินใจเลือกเอาเพียงตัวใดตัวหนึ่งนะครับไปวิเคราะห์ การที่จะเลือกตัวแปรอิสระตัวแปรใดตัวแปรหนึ่งนะครับ ควรจะต้อง เลือกตัวแปรที่มีความหมายมากที่สุดนะครับ ในการวิเคราะห์หรือแปลผลนะครับ สำหรับอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็เป็นวิธีการวิเคราะห์ด้วย stepwise นะครับ วิธีนี้เหมาะสำหรับนักวิจัยมือใหม่นะครับ ก็คือระบบจะทำการตัดตัวแปรนะครับ ที่มีปัญหา multicollinearity ออกไปนะครับ ขณะเดียวกันนะครับ ก็จะเลือกตัวแปรที่ดีที่สุดนะครับ ในการทำนายให้เราด้วยนะครับ เมื่อมีการวิเคราะห์พหุถดถอยนะครับ หรือถดถอยพหุนะครับ ก็ยังคงเป็นการวิเคราะห์ ความสัมพันธ์เชิงเส้นตรงอยู่นะครับ ดังนั้นจำเป็นจะต้องมีการตรวจสอบความเป็นเส้นตรงอยู่ด้วยเช่นกันนะครับ ว่าตัวแปรมีความสัมพันธ์เชิงเส้นตรงหรือไม่นะครับ การตรวจสอบครั้งแรกอาจจะใช้การใช้ scatter plot นะครับ หลายคู่นะครับ ดูตัวแปรอิสระกับตัวแปรตามทีละคู่ว่ามีความสัมพันธ์เชิงเส้นตรงหรือไม่นะครับ จากนั้นก็ตรวจสอบสหสัมพันธ์หรือ correlation นะครับว่ามีปัญหานะครับ สหสัมพันธ์ กันระหว่างตัวแปรอิสระหรือไม่นะครับ จากนั้นก็ทำการตรวจสอบนะครับ การถดถอยอย่างง่ายหรือ simple regression นะครับ เพื่อดูนะครับความอิทธิพลของตัวแปรอิสระต่อตัวแปรตามนะครับ หลายคู่นะครับ โดยไม่ดู ปัจจัยอื่นนะครับ ที่อาจจะมีผลกระทบ ต่อมาก็ทำการตรวจสอบความสัมพันธ์เชิงเส้นโค้งหรือ curvilinear relationship นะครับ ซึ่งอาจใช้ตัวแปร x และ x กำลังสองนะครับ ร่วมวิเคราะห์ในสมการ ถ้าหากตัวแปร x กับ x กำลังสองนะครับ significant ทั้งคู่ก็แสดงว่าตัวแปร x นั้นมี curvilinear relationship กับตัวแปรตามนะครับ สำหรับรูปสมการเส้นถดถอยก็จะสามารถแสดงในรูปนะครับ ง่ายๆนะครับ ถ้าเป็นสมการเส้นถดถอยนะครับ อย่างง่ายก็จะแสดงในรูป y เท่ากับ a บวก bx นะครับ แต่ถ้าเป็นสมการเส้นถดถอยพหุนะครับ ก็จะมีตัวแปรเพิ่มมากขึ้นนะครับ เช่นตัวแปรอิสระ 2 ตัวก็จะเป็น y เท่ากับ a บวกด้วย b 1 x 1บวกด้วย b 2 x 2นะครับ b 1ก็คือค่าสัมประสิทธิ์ของ x 1นะครับ b 2ก็คือค่าสัมประสิทธิ์ของ x 2นะครับ ดังนั้นจำนวนตัวแปรอิสระที่มากขึ้นก็จะทำให้สมการยาวขึ้นนั่นเองนะครับ ข้อควรระวังในการวิเคราะห์นะครับ ก็คือก่อนวิเคราะห์ข้อมูลควรจะมีการตรวจสอบตัวอย่างที่ผิดปกตินะครับ ตัด outlier ออกก่อนนะครับ ที่จะวิเคราะห์นะครับ2นะครับ ข้อมูลที่มีการเกาะกลุ่มต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่าข้อมูลที่มีการเกาะกลุ่มเช่นนี้จะทำให้การวิเคราะห์ regression ผิดพลาดได้นะครับ 3. ในการวิเคราะห์อย่าวิเคราะห์แบบผิวเผินนะครับ งานวิจัยหลายฉบับทำการวิเคราะห์เพียงผิวเผิน คือวิเคราะห์เพียงไม่กี่ครั้งก็เมื่อพบสมการ significant ก็จะหยุดวิเคราะห์ทันที หรือการใช้วิธี stepwise พอได้ผลก็จบการวิเคราะห์ทันทีนะครับ งานวิจัยที่ดีควรจะทำการวิเคราะห์ข้อมูลอย่างละเอียดถี่ถ้วนนะครับ วิเคราะห์ด้วยวิธีการต่างๆ หลากหลายวิธีนะครับ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนะครับ ดังนั้นบางครั้งเราอาจจะจำเป็นต้องใช้การใช้ log หรือ natural log มาช่วยในการวิเคราะห์ การใช้ quadratic term นะครับมาใช้ในการวิเคราะห์ หรือการใช้ interaction นะครับ ระหว่างตัวแปรนะครับอิสระมาวิเคราะห์ข้อมูล หรือการใช้ simulation หรือวิธีการอื่นๆ ก็ตามนะครับ มาช่วยในการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ เพื่อให้เห็นความสัมพันธ์ที่แท้จริงนะครับ ที่ซ่อนอยู่นะครับ ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆ ของผมได้ผ่านทาง YouTube นะครับ โดยพิมพ์ชื่อนะครับในช่องค้นหานะครับ สำหรับคำถาม และข้อเสนอแนะนะครับคำติชมต่างๆ สามารถส่งผ่านทางอีเมลได้มาที่อีเมลนะครับที่ให้ไว้ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมครับ สวัสดีครับ